ว้าวพี่ปักหมุดรอเลย รอเลยครับ ไฟเบอร์คือดีจริง เอาโซ่กล้องลูกโซ่กล้องได้ไหม เอากล่องมาโชว์หน่อยได้ไหม
เฮ้ยยังไม่เคยโชว์กล่องในไลฟ์เลย สวยไหม สวยมาก อันนี้ก็เผ็ดอยู่แล้วแล้วกินพริกกลับอีก
เกือบตาย น้ำตาแตกเลย
แล้วมันแบบ มันรู้สึกว่ามันทรหดดีอะแม่มันทรมาน
จะเผ็ดก็ต้องผอม เราผ่าน
เราทำใจ เมื่อวานเรา
เอย่า
ของ
เนี่ย
กินขนมเลยค่ะ
เห็นไหม0%นะชูการ์ ไม่มีน้ำตาล
เราก็กินน้ำข้าวโพดมันก็ชอบ
บักพริกไง
แต่ชอบมาก
สนใจเป็นตัวแทนค่ะตัวแทนรอค่ะพี่ๆค่ะตัวแทนรอเดี๋ยวหนูขอ ปั่นกระแส
หมด3 ลูก
แล้วก็ให้คนได้ไปลองกันเยอะๆให้สินค้าเราติดตลาดดีๆเพื่อตัวแทนเอาไปแล้วจะได้ปล่อยของง่ายๆเนาะ หนูขอทำล็อตแรกให้แตกก่อน ล็อตแรกไม่ได้ทำออกมาเยอะแต่ล็อต2เจอกันตัวแทนทั่วประเทศ
ตายเลยพี่แก
ทั่วลาวด้วย
ข้างๆแบบนี้
มาลาวด้วยแน่นอนตัวแทนนะคะ เอย่าไฟเบอร์เพราะตอนนี้
กินเลย ข้างจริง
หนูเหรอ แล้วทำไมไม่ดูแลเขาเลยวันเนี้ย
ไลฟ์อยู่ ไม่ได้ดู นะ
ไม่ดูแลเขาเลยวันนี้ปกติดูแลเขาตลอด อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้เช็ดเครื่องสำอางออกแล้ว
อันนี้จริงๆมันเข้าตาครับพี่ นี่ ทาง อันนี้เบิ้งเบิ้ง ต้องชุบน้ำใช่ไหมมันแสบไปหมด มันแสบแน่
ตั้งใจสั่ง
ไปล้างปากในห้องน้ำเลย
ฮะ
ไปล้างในห้องน้ำนะ
ครับ
มันแดงมันปาก
สวยไหมทุกคนคือตอนนี้ลูกค้าเราอ่ะเป็นคนที่กินแล้วกลับมาสั่งซ้ำทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนรอตัวจริงอยู่แล้ว นะคะทุกคนรอตัวจริงอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนจะมี เขาเรียกว่าเป็น FC ของแต่ละรสบางคนชอบเมลอนบางคนชอบพูนสตรอเบอรี่
เมลอนคือ number one
ก็คือ แม่ครูชอบเมลอน
คุณ
แม่ครูชอบเมลอน
คุณยุบมาก
คุณแม่ไม่ชอบคุณเหรอไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบเมลอน
แม่ชอบเมลอนหนูชอบสตรอเบอรี่แล้วตอนแรกหนูก็ชอบเมลอนอยู่หนูก็เปลี่ยนใจมาสตรอเบอรี่งงมาก
คุณก็อร่อยนะ
มันอร่อยทุกรสแต่ว่ามันแล้วแต่คนจริงๆทุกคน
คุณใจเด็ดใจเดียว
แต่เราอะชอบพูนมาตลอดเลย
แม่ว่าเมลอนมันหอม
แมน หอม
หอมเมลอนมาก
ทรงอยู่บักไก่นี่คือได้กินหอมอ่ะ
คือใครที่ชอบกินน้ำหวานน่ะ สมมติกินข้าวเสร็จอ่ะ กินตัวนี้แทนน้ำหวานได้เลย อร่อย แต่มันไม่ใช่น้ำหวานจากแบบน้ำตาลนะ เพราะน้ำตาลมัน0%เดี๋ยวรอได้เลยนะคะ ตอนนี้คือลงคลิปอะไรที่แบบมีน้องไฟเบอร์อะไปหลักแสนหมดเลยเห็นไหม คือปกติลงคลิปที่เกี่ยวกับสินค้าน่ะ คลิปจะไม่ถึงแสน
เอา
คลิปจะไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำแต่ตอนนี้คลิปไปหลักแสนหมดเลย เพราะว่าคือสินค้าแบบมาแรงมาก รอได้เลยนะคะทุกคน แต่หนูยังไม่เปิดตัวนะ หนูยังไม่ขาย ตอนนี้คือเอาตัว test ไปก่อน เอาตัว test ไปก่อน เพราะว่ายังอยากให้คนที่ยังไม่ได้ลองตัว
กินแล้ว
test อะ
กินแล้ว
ไปตัดสินใจก่อนว่าชอบรสไหน
กินแล้วอะไรปวดบิดไหมเหรอ
ไม่ปวดบิดค่ะ การันตีอะใครกินแล้วปวดบิดว่ามา
อ่า
เม้นมาเลยค่ะ
คนซื้อกลับไปกินเดี๋ยวนี้ประมาณ32,000แล้ว
ใช่ คนสั่งซ้ำแทบจะ 99%ใครปวดบิดเม้นมาเลย
บอก ยิง
ใครไม่ปวดบิดเม้นมาเลย
ว้าว
อ่ะพี่ๆรีวิวให้หน่อยค่ะ ปวดบิดหรือเปล่า
คือบ่สั่งตั้งแต่น้ำซุป
ของเท่าไหร่คะยังไม่บอกครับตัวนี้
ตัวจริงยังไม่บอกนะคะ แต่ว่าตัว test มีหน้าโปรไฟล์
บอกเลยว่าราคาจับต้องได้
เดี๋ยวประมาณบ่าย 3ขึ้นตะกร้าให้ด้วยนะ แต่ว่าบ่าย 3มีโปรเซรั่มกันแดด1แถม1
ผักสดหรือว่าผักดอง
บ่าย 3มีโปรเซรั่มกันแดด1แถม1เดี๋ยวปักตะกร้าให้จำกัดตะกร้าด้วยจำกัดตะกร้าให้แค่ประมาณเดี๋ยวดูก่อนไหม200จะเยอะไปปะ200ตะกร้าเยอะไปไหมให้แค่นั้น
ราคาหลักร้อย
เพราะว่า1แถม1ไม่เคยจัดมาก่อนโปร666ก็ โปร666ก็ยังแบบไม่ได้ถูกขนาดเนี้ย อ่ะบอกเลยก็ได้ จะให้โปรเซรั่ม399แถมกันแดด1หลอด ตอนประมาณบ่าย 3ถึงบ่าย 4จำกัดแค่ ไม่เกิน200ตะกร้า เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆราคานี้ ไม่เคยให้มาก่อนเลย คือนึกอยากทำอะไรก็ทำเพราะมันเป็นของเอง
อยากให้คนแบบลูกค้าใหม่ไปลอง
<laughs> อยากให้ลูกค้าใหม่ได้ลอง เพราะว่าตอนนี้คือลูกค้าเก่าเราอะซื้อโปรตุนโปร66ไปเยอะมาก สั่งไปแบบ3ขวด4ขวดเป็นโปรใหญ่ๆอะโปร900โปรพันหมดเลยอะแล้วก็คือยังไม่หมดกัน ทีเนี้ยก็เลยอยากให้ลูกค้าใหม่อะได้ลอง
ได้มาลอง
ก็เลยอยากให้สั่งเซ็ตคู่ไปเลย ถูกไหมเคยทำไหมขนาดเนี้ย
ถูกมาก
399ได้กันแดดฟรีเลย1หลอด ถูกมาก ลดอีกจะซื้ออีก จะเอาไปเก็บไว้ไหนก่อน
เอา ก็อีกจะซื้ออีก ไปตุนเขาบอกไปตุน แต่10 ขวดก็ส่งมาก็ยังส่งกลับไปเหมือนเดิมให้หนึ่ง
พักกันซื้อแต่ตอนโลดวันนี้ตอนโลดมิดจัด <laughs> ซื้อตุนไปหลายอ่ะนะ ก็รอหมดนั่นแหละ รอเลยใช้ดีต้องตุน
ซื้ออีกเหรอ
ราคาลดช็อกมาก
ราคา
ช็อกจริงไม่เคยทำค่ะ
หลักร้อยเองนะใครจะไปซื้อ
ก็ฉลองแบบมาเที่ยวลาว ฉลองมาเที่ยวลาวเนาะ นี่แหละเดี๋ยวนึกอยากทำอะไรก็จะทำให้ค่ะทุกคน มันเป็นของเรา มันจะทำอะไรก็ได้ <laughs> คุยกันอยู่แค่เนี้ย
โอ้เรา
แล้วคุยกัน
เออ
เซรั่มกันแดดผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวกินได้เลย
ไม่ได้ใส่น้ำหอมมาเลยครับแล้วก็ออร์แกนิกมาก ไม่ได้ใส่น้ำหอมออร์แกนิกมากส่วนผสมส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรด้วยซ้ำ มีพวกแตงกวาใบบัวบกนำเข้าจากเกาหลีนะคะแล้วก็น้ำมันชากระชับรูขุมขน คนท้องใช้ได้ค่ะคนท้องใช้ได้คุณแม่แบบให้นมลูกอะไรเงี้ยใช้ได้
เพราะไม่มีน้ำหอมไม่มีน้ำหอมไม่มีรองพื้น
อ่ะเดี๋ยวรอกดกันได้เลยนะหนูเชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะได้เยอะหนูจำกัดให้แค่200ตะกร้า
เนี่ยจะไปปะคอนเดอร์ เพราะว่าจะไปจ่ายตังค์ละไปจ่ายตังค์
เดี๋ยวจะไปแล้ว
โทรศัพท์มันอยู่นี่
หนูเจอกัน ไฟเบอร์ก็จะปักให้นะตอนบ่ายสามบ่ายสี่
แม่คือซับดีแท้
บ๊ายบาย
บ่ายสามบ่ายสี่ไฟเบอร์ก็จะปักให้แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะเป็นตัว test ตัวนี้ห่วงมากตอนนี้มีอยู่3กล่องไม่กล้าแกะพลาสติกออกด้วย เอาไว้ถ่ายคลิปแล้วก็เดี๋ยวตัวเฮ้ยเขาจะมาส่งอยู่นี่วันที่15เขาจะมาส่งเป็น หลายลังเลย หลายกล่องแต่ก็ยังไม่ขายอยู่ดี <laughs> ห่วง
ส่งไปให้น้องๆบอกหน้าดีขึ้น มันดีอยู่แล้วครับวันนี้
เดี๋ยวตุนเลยค่ะ
ยิ่งดีเพราะว่าเราลดราคาให้ด้วย
วันนี้ให้200ตะกร้าเซรั่มแถมกันแดด
พอจบ 200ก็คือจบพอ
จบ ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันบ่ายสองบ่ายสามเจอกันนะ
ครับ